คุณเคยคิดไหมคะว่า ฉันไม่เก่งวิชานี้เลย นี่อาจจะไม่ใช่ทางของฉัน ความเชื่อเหล่านี้จะขัดขวางการเติบโตของคุณ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Growth Mindset หรือกรอบความคิดแบบเติบโต เป็นหนึ่งในวิธีการคิดที่จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเอง และเปิดประตูสู่การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เฟิร์สจะมาแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับหนึ่งในตัวแปรทางจิตวิทยาที่มักถูกกล่าวถึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแวดวงการศึกษาและการพัฒนาตัวเองก็คือ Growth Mindset หรือกรอบความคิดแบบเติบโตค่ะ กรอบความคิดแบบเติบโตเป็นความเชื่อที่ว่าลักษณะส่วนบุคคลโดยเฉพาะความสามารถทางปัญญาสามารถเปลี่ยนแปลงและพัฒนาได้ตลอดเวลาด้วยความพยายามการเรียนรู้และความอดทน โดยมองว่าอุปสรรคความท้าทายเป็นโอกาสในการเรียนรู้ หัวใจสำคัญที่ทำให้กรอบความคิดแบบเติบโตถูกนำมาศึกษากันอย่างแพร่หลาย เนื่องด้วยสามารถนำไปสู่ความสามารถในการฟื้นพลังหรือว่า resilience ที่เพิ่มมากขึ้น การมีแรงจูงใจ การมีความมุ่งมั่นต่อการเรียนตลอดชีวิต รวมไปถึงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น ดร.แคโรล ดเวก ศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ผู้คิดค้นทฤษฎีเกี่ยวกับ Mindset ได้ศึกษาพบว่าผู้ที่มี Mindset แบบ Growth Mindset หรือกรอบความคิดแบบเติบโต มักจะแสดงความพยายาม ความยืดหยุ่น และความมุ่งมั่น มากกว่าผู้ที่มี Fixed Mindset หรือกรอบความคิดแบบยึดติด ที่น่าสนใจคือในงานวิจัยของ ดเวก พบว่า นักเรียนที่เชื่อว่าสติปัญญาสามารถเปลี่ยนแปลงได้ มีแนวโน้มว่าผลการเรียนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตลอดระยะเวลา 2 ปีในช่วงมัธยมต้น ในขณะเดียวกันนักเรียนที่เชื่อว่าสติปัญญาเป็นสิ่งคงที่ มีแนวโน้มว่าผลการเรียนก็จะคงที่ไม่มีการพัฒนา สอดคล้องกับงานวิจัยของดร.อาเบล อูเวเฮฟเว ที่ได้วิเคราะห์ลักษณะทางการเรียนของผู้เรียนที่มี Growth Mindset และ Fixed Mindset ใน 3 มิติ มิติแรกด้านปัญญาพบว่าผู้เรียนที่มี Growth Mindset มองการเรียนรู้เป็นสิ่งที่พัฒนาได้ ข้อผิดพลาดเป็นโอกาสในการเรียนรู้ ซึ่งจะตรงข้ามกับผู้เรียนที่มี Fixed Mindset ที่เชื่อว่าความสามารถในการเรียนนั้นมีมาตั้งแต่กำเนิด และมองว่าข้อผิดพลาดเป็นอุปสรรคหรือความล้มเหลว ในมิติด้านอารมณ์ พบว่าผู้เรียนที่มี Growth Mindset จะรู้สึกตื่นเต้นกระตือรือร้นเมื่อได้เรียนรู้ เรียนรู้ผ่านการฝึกฝนและพากเพียร รู้สึกว่าตนเองมีความสามารถที่จะเรียนรู้ได้ ซึ่งจะตรงข้ามกับผู้เรียนที่มี Fixed Mindset ที่จะรู้สึกว่าการเรียนนั้นน่าเบื่อหน่าย และมีทัศนคติแบบปล่อยปละละเลยต่อการเรียนรู้ รวมถึงรู้สึกว่าตนเองมีความสามารถไม่เพียงพอ สุดท้ายด้านสังคม พบว่าผู้เรียนที่มี Growth Mindset จะเรียนรู้ผ่านการมีส่วนร่วมในชั้นเรียน การทำกิจกรรมในชั้นเรียน และเปิดรับการสนับสนุนจากครูและเพื่อน ตรงข้ามกับผู้เรียนที่มี Fixed Mindset ที่มักจะไม่มีส่วนร่วมในชั้นเรียน ไม่เฉพาะแต่แวดวงการศึกษาเท่านั้น Growth Mindset ยังถูกพูดถึงบ่อยในแวดวงของการกีฬาเช่นกัน การจะไปถึงชัยชนะของนักกีฬา พวกเขาต้องอาศัยความพยายาม เปิดรับคำแนะนำ และก้าวข้ามความพ่ายแพ้นับครั้งไม่ถ้วน ตัวอย่างของบุคคลที่มี Growth Mindset อย่างชัดเจน คือโค้ชเป้และคุณวิวกุลวุฒิ นักแบดมินตันทีมชาติไทย ในการแข่งขันแบดมินตันโอลิมปิกที่ผ่านมา คำพูดที่โค้ชเป้กล่าวกับคุณวิว แสดงให้เห็นถึงความคิดแบบ Growth Mindset ที่มุ่งให้ความสำคัญกับกระบวนการ ไม่เพียงแต่โฟกัสที่ผลลัพธ์ของความสำเร็จเท่านั้น และแม้ว่าการแข่งขันในครั้งนี้คุณวิวจะพ่ายแพ้ แต่คุณวิวก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ให้กับประเทศไทย โดยการเป็นนักแบดมินตันชายไทยคนแรก ที่ได้เหรียญจากการแข่งขันโอลิมปิกเกมในระดับเหรียญเงิน และอีกหนึ่งบุคคลที่มีลักษณะของ Growth Mindset คือนักประดิษฐ์อย่างโทมัส อัลวา เอดิสัน ครั้งหนึ่งเขาถูกนักข่าวรุมสัมภาษณ์ว่า เขาคิดเห็นอย่างไรที่คนทั่วไปเรียกเขาว่าอัจฉริยะ เขาตอบนักข่าวกลับไปว่า คำว่าอัจฉริยะในความคิดของผม ประกอบด้วยพรสวรรค์เพียง 1% ส่วนอีก 99% มาจากความพยายาม ต่อไปมาลอง checklist ดูกันสิว่าคุณมีสัญญาณของคนที่พร้อมเติบโตและไม่หยุดพัฒนาหรือไม่ ข้อแรกค่ะ คุณเชื่อว่าปัญญาและความสามารถนั้นพัฒนาได้ 2. คุณมองว่าความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้ 3. คุณเปิดรับความท้าทายที่เข้ามาในชีวิตของคุณ 4. คุณมองเห็นคุณค่าของความพยายามมากกว่าพรสวรรค์ 5. คุณเน้นกระบวนการเรียนรู้และการพัฒนามากกว่าที่จะมองเฉพาะแค่ผลลัพธ์เท่านั้น 6. คุณเรียนรู้จากความสำเร็จของผู้อื่น 7. คุณมีความคิดยืดหยุ่น ล้มแล้วลุกได้ ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ และสัญญาณข้อสุดท้ายคือ คุณเรียนรู้จากคำวิจารณ์ของผู้อื่น และถ้าคุณยังสนใจศึกษาแบบวัดกรอบแนวคิดเพิ่มเติม ก็สามารถสแกน QR Code ด้านล่าง เพื่อเข้าไปลองทำแบบวัดกรอบแนวคิดจากงานวิจัยของดร.ดเวกเพิ่มเติมได้เลยนะคะ และสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเกิดคำถามว่า แล้วเราจะสามารถสร้างหรือพัฒนา Growth Mindset ของเราอย่างไรได้บ้าง เฟิร์สขอแนะนำวิธีง่ายๆในการพัฒนา Growth Mindset ของทุกคนค่ะ อันดับแรกเลยคือการทำความเข้าใจเรื่อง Neuroplasticity ซึ่งเป็นเรื่องของสมองของคนเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงและพัฒนาได้ตลอดชีวิต ถ้า Growth Mindset เนี่ยหมายถึงว่าฉันเชื่อว่าฉันสามารถเติบโตได้ เรื่องของ Neuroplasticity ก็คือการยืนยันว่าใช่ คุณคิดถูกแล้วค่ะ สมองเหมือนกับกล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้นเมื่อได้ใช้งานและฝึกฝนค่ะ อีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้คุณพัฒนา Growth Mindset ของคุณได้ คือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ เพื่อเตือนตนเองว่าคุณสามารถพัฒนาได้ รวมไปถึงสิ่งที่ยังทำไม่ได้ อย่างการใช้เทคนิค Power of Yet โดยการคิดว่าฉันยังทำจุดจุดจุดไม่ได้ แต่ถ้าฉันจุดจุดจุดฉันอาจจะทำมันสำเร็จ ยกตัวอย่างเช่น ฉันยังเรียนภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ แต่ถ้าฉันฝึกฝนเป็นประจำ ดูภาพยนตร์ภาษาญี่ปุ่น ฉันอาจจะทำสำเร็จเป็นต้นค่ะ สุดท้ายนี้การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากความเชื่อในตนเอง หากคุณเชื่อว่าคุณสามารถเรียนรู้และเติบโตได้ คุณก็จะเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ ที่ไม่มีที่สิ้นสุด หวังว่าคลิปวิดีโอในวันนี้จะเป็นประโยชน์ในการเริ่มต้นพัฒนาตัวเองของทุกคนนะคะ มาเริ่มต้นพัฒนา Growth Mindset ไปด้วยกันค่ะ